กองทุนผู้สูงอายุ กรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กองทุนผู้สูงอายุหมายถึงอะไร กองทุนผู้สูงอายุเป็นกองทุนที่จัดตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในประเทศไทย โดยเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายสังคม เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรที่มีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว กิจกรรมผู้สูงอายุมีอะไรบ้าง กองทุนผู้สูงอายุ 1. สนับสนุนเงินอุดหนุนโครงการเพื่อส่งเสริมกิจกรรมของผู้สูงอายุในลักษณะกลุ่มชมรมต่างๆ 2. สนับสนุนโครงการสำหรับผู้สูงอายุ องค์กรที่ทำงานด้านผู้สูงอายุในชุมชน 3. การให้ทุนประกอบอาชีพ ประเภทกู้ยืมรายบุคคล และรายกลุ่มสำหรับผู้สูงอายุ 4. เรื่องอื่นๆตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติกำหนด เพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับประโยชน์สูงสุดตามพระราชบัญญัติผู้สูงอายุพุทธศักราช 2546 กิจกรรมสนับสนุนแบ่งออกเป็น2ประเภทมีดังนี้ 1. การให้สนับสนุนโครงการกรอบวงเงินที่ให้การสนับสนุนแบ่งตามขนาดของโครงการดังนี้ โครงการขนาดเล็กในวงเงินไม่เกิน 50,000 บาท โครงการขนาดกลาง วงเงินเกิน 50,000 ถึง 300,000 บาท โครงการขนาดใหญ่ วงเงิน 300,000 บาทขึ้นไป 2. การให้บริการกู้ยืมเงินทุนเพื่อประกอบอาชีพสำหรับผู้สูงอายุ การกู้ยืมรายบุคคล รายละไม่เกิน 30,000 บาท การกู้ยืมรายกลุ่ม กลุ่มละไม่น้อยกว่า 5 คน และกลุ่มละไม่เกิน 100,000 บาท การกู้ยืมเงินทุนเพื่อประกอบอาชีพสำหรับผู้สูงอายุทั้งรายบุคคลและรายกลุ่ม ต้องชำระคืนเป็นรายงวดทุกเดือนระยะเวลา 3 ปีโดยไม่มีดอกเบี้ย กองทุนผู้สูงอายุสนับสนุน 3 กิจกรรม 1. การบริการกู้ยืมเงินประกอบอาชีพ สามารถยื่นกู้รายกลุ่มจำนวนไม่น้อยกว่า 5 รายในวงเงินไม่เกิน 100,000 บาท สามารถยื่นกู้รายบุคคล วงเงินรายละไม่เกิน 30,000 บาท และการกู้ยืมทุกประเภทต้องชำระคืนในรายงวดภายในระยะเวลาไม่เกิน 3 ปี โดยไม่มีดอกเบี้ย คุณสมบัติของผู้กู้รายบุคคลมีด้วยกัน 8 ประการดังนี้ 1. มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และมีสัญชาติไทย 2. ประสบปัญหาความเดือดร้อนด้านเงินทุนประกอบอาชีพ 3. มีความสามารถในการประกอบอาชีพนั้นๆ 4. ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย คนไร้ความสามารถ คนเสมือนไร้ความสามารถ คนวิกลจริต หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ 5. มีปัจจัยในการสนับสนุนการประกอบอาชีพ 6. มีสถานที่ในการประกอบอาชีพในจังหวัดเดียวกันกับที่ได้ยื่นคำร้อง 7. ไม่เป็นผู้กู้หรือผู้ค้ำของกองทุนผู้สูงอายุ 8. คู่สมรสหรือบุคคลซึ่งอยู่กินกันฉันสามีภรรยาโดยมิได้จดทะเบียนสมรส ต้องไม่เป็นผู้ค้างชำระกองทุนผู้สูงอายุ ผู้ค้ำประกัน การกู้ยืมรายบุคคล 1. เป็นผู้บรรลุนิติภาวะตามกฎหมาย และมีอายุไม่เกิน 57 ปีบริบูรณ์ มีภูมิลำเนาตามทะเบียนราษฎร์อยู่จังหวัดเดียวกันกับผู้ขอกู้ยืม 3. เป็นผู้มีรายได้หรือเงินเดือนประจำไม่น้อยกว่า 9,000 บาท ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย คนไร้ความสามารถ คนวิกลจริต หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ 5. ไม่เป็นผู้ค้ำประกันหนี้ผู้สูงอายุอื่นที่ได้กู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพประเภทรายบุคคล หรือรายกลุ่มจากกองทุนผู้สูงอายุ 6. ไม่เป็นคู่สมรสหรือบุคคลซึ่งอยู่กินฉันสามีภรรยาโดยมิได้จดทะเบียนสมรสของผู้กู้ยืม ผู้กู้ยืมรายกลุ่ม 1. ผู้กู้ยืมในกลุ่ม เป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีวัตถุประสงค์เพื่อการประกอบอาชีพร่วมกัน กลุ่มละไม่ต่ำกว่า 5 คน มีความจำเป็นในการขอสนับสนุน กู้ยืมประกอบอาชีพ 3. มีความสามารถในการประกอบอาชีพในเรื่องที่ขอรับการสนับสนุน 4. มีสภาพร่างกายแข็งแรง สามารถประกอบอาชีพได้ 5. สมาชิกกลุ่มมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 8,000 บาทต่อเดือน และสุดท้ายสมาชิกในกลุ่มต้องไม่เป็นผู้ค้างชำระกองทุนผู้สูงอายุ ประเภทรายบุคคล หรือรายกลุ่มจากกองทุนผู้สูงอายุ ผู้ค้ำประกันการกู้ยืมรายกลุ่ม 1. มีอายุไม่เกิน 57 ปีบริบูรณ์ กลุ่มละไม่น้อยกว่า 5 คน 2. เป็นผู้มีรายได้หรือเงินเดือนประจำไม่น้อยกว่า 9,000 บาท 3. มีภูมิลำเนาตามทะเบียนราษฎร์อยู่จังหวัดเดียวกันกับกลุ่มผู้สูงอายุ 4. ไม่อยู่ระหว่างเป็นผู้ค้ำประกันให้กับบุคคลอื่นที่กู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพ ประเภทรายบุคคล หรือรายกลุ่ม เอกสารที่ต้องยื่นประกอบคำร้องรายบุคคล มีบัตรประจำตัวประชาชน ทั้งผู้กู้และผู้ค้ำ ทะเบียนบ้าน หนังสือรับรองเงินเดือน หรือสลิปเงินเดือนผู้ค้ำประกัน ใบสำคัญการสมรส บัตรประชาชนคู่สมรส หรือใบสำคัญการหย่า ใบมรณะ กรณีคู่สมรสเสียชีวิต ใบเปลี่ยนชื่อนามสกุล และสุดท้าย สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากของผู้กู้ เอกสารประกอบการยื่นคำร้องสำหรับรายกลุ่ม บัตรประจำตัวประชาชนทั้งผู้กู้และผู้ค้ำ ทะเบียนบ้าน หนังสือรับรองเงินเดือน หรือสลิปเงินเดือนผู้ค้ำประกัน ใบสำคัญการสมรส บัตรประชาชนคู่สมรส ทะเบียนบ้านคู่สมรส หรือใบสำคัญการหย่า หรือใบมรณบัตรกรณีคู่สมรสเสียชีวิต ใบเปลี่ยนชื่อนามสกุล เอกสารหรือหนังสือรับรองการดำเนินงานจากหน่วยงาน องค์กร และกรณีผู้สูงอายุที่มีอายุ 80 ปีขึ้นไป ควรมีใบรับรองแพทย์ และรูปถ่ายเต็มตัวขณะประกอบอาชีพ การขอรับเงินสนับสนุนโครงการ มีทั้งหมด 4 ขั้นตอนดังนี้ 1. ลงทะเบียนยื่นของบสนับสนุนโครงการ 2. ที่ประชุมพิจารณา 3. แจ้งผลการพิจารณา 4. นัดทำสัญญาและโอนเงินเข้าบัญชีของชมรมหรือองค์กร ต่อไปเป็นคุณสมบัติของผู้ขอรับการสนับสนุนโครงการ เป็นองค์กรสภาผู้สูงอายุ องค์กรด้านผู้สูงอายุ หรือชมรมผู้สูงอายุ จดทะเบียนมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 เดือน ไม่เคยขอรับการสนับสนุนจากกองทุน หรือได้รับการสนับสนุนมาแล้ว แต่มีความจำเป็น หน่วยงานรัฐ รัฐวิสาหกิจที่ดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับการคุ้มครองส่งเสริมการสนับสนุนผู้สูงอายุ โครงการที่ได้รับการสนับสนุน 10 ประเภท ส่งเสริมการศึกษา ให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ บำรุงรักษาวัฒนธรรม สุขภาพจิต พักผ่อนบำเพ็ญประโยชน์ อาชีพ สิทธิผู้สูงอายุ สังคมสงเคราะห์ กิจกรรมกีฬา การส่งเสริมอาชีพและความสะดวก การจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย การจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย เป็นโครงการที่จัดขึ้นโดยกองทุนผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย หรือประสบภัยปัญหาความยากลำบากในชีวิต ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสามารถดำรงชีพได้ในระดับพื้นฐาน รูปแบบการช่วยเหลือ เงินช่วยเหลือเพื่อการยังชีพ เงินช่วยเหลือยามฉุกเฉิน การสนับสนุนด้านอุปกรณ์และสิ่งจำเป็น คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์รับการช่วยเหลือ มีสัญชาติไทย มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เป็นผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ หรือไม่มีรายได้ และไม่ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐอื่นในลักษณะเดียวกัน ขั้นตอนการขอรับการช่วยเหลือ 1. ยื่นคำร้องขอรับความช่วยเหลือ โดยการติดต่อสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในจังหวัดของท่าน ยื่นเอกสารประกอบการขอความช่วยเหลือ ได้แก่ บัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน หลักฐานแสดงฐานะทางเศรษฐกิจ 3. การตรวจสอบสิทธิ์ เจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อมูล และประเมินสภาพความเป็นอยู่